คันนี้ก็รถเข้ามาใหม่คันนึงนะครับเป็นแท็กซี่บนป้ายนะครับคันนี้ลูกค้าไม่เห็นแต่รอบนอกอย่างเดียวนะครับผมก็แจ้งลูกค้าไปแล้วนะครับว่าสภาพนี้ต้องลอกสีนะครับแท็กซี่แต่ว่าลูกค้างบน้อยนะครับเลือกเอาเป็นงานเกรดหยาบที่สุดในอูนะครับเป็นงานเกรดซี่นะครับเปลี่ยนจากสีเดิมนะครับคันนี้บ่รวมเคาะนะครับบ่รวมเคาะจบอยู่หมื่นห้านะครับบ่รวมเคาะเด้อจบอยู่หมื่นห้านะครับนี่นี่นะครับสภาพก็ประมาณนี้แหละครับนี่ประมาณนี้ อันนี้เห็นป่ะอันนี้มีค่าเคาะนำนะครับนี่มันบ่สนิทเด้ออันนี้ปิดสนิทแล้วนะครับนี่เห็นป่ะนี่สิเป็นจังซี่เปิดฝาท้ายกันนะ เห็นป่ะ ล่องบ่ได้นะครับอันนี้มีค่าเคาะเพิ่มเติมค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมมานะครับนี่นี่นะครับแล้วแต่สภาพนะครับในการจัดเคาะจัดส่งนะครับผม นี่นะครับเห็นป่ะไฟกับประมาณนี้อันนี้เป็นรถเข้ามาใหม่เด้อ ดูนะครับ ล่องห้างเห็นป่ะครับนี่ ล่องนี่ก็บ่ได้เลยนะครับนี่ นี่นะครับราคาที่ทำสีงานเจ็ดสี่กันนี่ผมตีอยู่หมื่นห้านะครับหมื่นห้าบ่รวมบ่รวมขอจัดส่งเด้อดูเอานะครับนี่ขอจังสี่เคาะแพงนะครับนี่แพงย้อนอย่างนี้ตัวนี้มันจะเป็นเล็กสองสันเห็นป่ะครับเป็นเล็กสองสันนะครับนี่เล็กสองสันนี่ถ้าไผเบียดจุดนี้มานี่ค่าเคาะแพงแพงเด้อผมบอกไว้ก่อนนะครับเด้อแพงเลยล่ะ อันเดี๋ยวสิออกมาแล้วสิเป็นสภาพอะไรจังดูเอานะครับคันนี้เป็นงานเจ็ดสี่หยาบที่สุดในอูเลยล่ะ โอเคครับ เรียบร้อยของการจัดส่งอีกคันเห็นปะ เป๊ะ เสียเงินเพิ่มเด้อไม่ได้ให้ฟรี นะครับ นี่ เป๊ะเลยนี่เห็นปะ รถไฟก็ดูเอานะครับคันนี้เบื้องสภาพ นี่เห็นปะเป๊ะ ร่องนี่เป๊ะ อันนี้ของใหม่นะของใหม่ของเทียมของใหม่ของเทียม ของใหม่ของเทียม นี่ของใหม่ของเทียมบางคนซื้อของแถมมาแต่ว่าบิ๊กคักยังใส่ใส่เขารูปสู้สู้ไอ้ของเทียมยังไม่ได้เลยครับนี่ที่บอกให้นี่อันนี้เป๊ะเดี๋ยวผมพาไปเบื้องร่องข้างในอีก นี่เห็นปะของเทียมนะครับนี่แต่ว่าไม่เคยถือส้นถือบิดมานะครับยังไงมันก็ใส่ส่งงามกว่าไอ้ของแท้แน่นอนนะของแท้ถ้าส่งมันดีก็ไม่มีปัญหาหรอกครับแต่ถ้าส่งบ่ดีแล้วมาดัดเนี่ยจังไงมันก็บ่ได้อันนี้ไม่เคยผ่านการทำงานในใส่งานมาเห็นปะมาเริ่มนับหนึ่งใหม่มันก็สิงานมันสิล่ะครับถึงจะเป็นของเทียมก็ตามโอเคเด้อสิได้เข้าใจเรื่องระบบเกี่ยวกับเคาะตัดจัดส่งปะอุให้ ใช่มันนี่เลยใช่ไหมลูกเลย คันนี้เป็นแท็กซี่ปลดป้ายนะครับคันนี้เห็นป่ะครับเขาสิมาปั้นเกียร์พวกตัวหนังสือพวกนี้ออกนะครับเห็นป่ะแล้วเขาก็สิมาลงโปรไฟเบอร์นะครับนี่ถ้ารถซ้ำหลายผมจะลงโปรไฟเบอร์ก่อนนะครับอันนี้เขาลงโปรไฟเบอร์ให้นะครับเป็นสีเขียวแล้วเขาจะพิมพ์ไว้นะครับพิมพ์ไว้ข้ามขึ้นนี่นะครับแล้วก็ที่มาลงโปรเหลืองอีกนะครับ อันรถไฟก็ดูนะครับคันนี้แท็กซี่ปลดป้ายนะครับคันนี้แท็กซี่ปลดป้ายถ้าเป็นสีขาวแล้วคันนี้คันนี้ถ้าเป็นสีขาว อันนี้ไฟเบอร์ครับ อยากทำสีเห็นการอัปเดตเจ้าสีที่ต่อมาได้นะครับเพชรเกษมเก้าหนึ่งออนไลน์สมุทรสาครศูนย์เก้าสี่เก้าสามแปดสองหกหนึ่งสาม เนี่ยมาอยู่มาใช่ไหม